เดี๋ยวขออนุญาตส่งไปรามาธิบดีเลยนะ ยาตัวนี้นะ พอดีคนข้างบ้านคิดว่าผมค้ายาบ้าแต่ก่อน ผมไปเอายาตัวนี้อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะเนี่ย จำไว้นะครับนะ แล้วผมเอามาเผาทิ้ง ตรงจุดนี้ คนก็เลยเข้าใจว่าผมขับรถไปกับอุดรธานี มีการค้ายาบ้า จำไว้นะครับยาตัวนี้ผมเคยลงถ่ายไปในระบบ คาเมล่าเรียบร้อยแล้วตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละ จำไว้นะครับนะ จำไว้นะ เดี๋ยวเจอได้ชัดเจนขึ้นศาลวันไหนก็ได้เดี๋ยวๆนะเดี๋ยวๆเลยไม่ต้องเอาพี่ชายมานะ ตำรวจห้ามยุ่งนะครับไอ้นี่ มันไม่เคยโดนนะไอ้นี่ ประเภทเตะเหมือนเมียผมเลยเนี่ยไอ้นี่เนี่ย มันยังไม่เคยโดนนะ ได้ชัดเจนนะ ไม่มีอ้ายนะ เด้อแบบคุยชัดเจนกูรู้จักนามสกุลมึงซื้อๆเฮ้ย7ไม่ใช่ 686/38นะ ชัดเจนนะเมื่อใดก็ได้มึงกับกูเดียวๆเลย นะ